น่าจะผ่านมาเกิน 25 ปีแล้วกับครั้งแรกที่ผมได้รู้จักและได้ใช้รอกอย่างอาบู มันเป็นรุ่น Abu Ambassadeur 6500C ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นรอก bait ตัวแรกที่ผมใช้ด้วย จากนั้นผมก็มีรอกอาบูอีก 2-3 ตัวรวมทั้ง Abu Rocket ต้องบอกว่าในยุคนั้นน่ะรอกอาบูถือเป็นเจ้าตลาดของรอก bait เดินไปที่ไหนก็เจอครับ เป็นรอกทรงกลมที่ดีมากจริงๆในตอนนั้น แต่ใครจะคิดว่าจนถึงปี 2022 เนี่ย เจ้า Abu Garcia Ambassadeur เนี่ยยังเป็นรอกที่ได้รับความนิยมและมันก็ไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างหรืออะไรไปจากเดิมแทบจะไม่เปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของเจ้า Abu Garcia Ambassadeur ตัวนี้ การออกแบบที่เหนือกาลเวลาของมันทำให้มันอยู่จนถึงตอนนี้ ถิ่นกำเนิดของ Abu Garcia เนี่ยเป็นอยู่ที่ประเทศสวีเดนครับก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1921 ถ้าปีนี้เป็นปี 2022 ก็หมายความว่า Abu Garcia มีอายุครบ 101 ปี มันคือบริษัทผลิตอุปกรณ์ตกปลาที่เก่าแก่ที่สุดบริษัทหนึ่งในโลกครับ โดยแรกเริ่มเนี่ยอาบูไม่ได้ผลิตอุปกรณ์ตกปลามาก่อนครับ แต่ว่าเป็นการผลิตพวกแบบนาฬิกา แต่อย่างไรก็ตามเมื่อลูกชายของผู้ก่อตั้งชอบตกปลา แล้วก็การตกปลาเป็นชีวิตจิตใจของเขา เขาจึงได้เปิดเส้นทางให้กับบริษัทโดยการผลิตอุปกรณ์ตกปลาขึ้นมา ซึ่งนั่นเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 พวกเขาเปลี่ยนมาเป็นบริษัทผลิตรอกตกปลาในปี 1947 และเริ่มทำตลาดรอกตกปลาอย่างจริงจังในปี 1950 โดยรอกรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของพวกเขาคือ Ambassadeur หากนับปี 1950 เป็นปีแรกที่ Ambassadeur ออกจำหน่าย และในปีนี้คือปี 2022 นั่นเท่ากับว่า Ambassadeur มีอายุถึง 72 ปี มันจึงเป็นหนึ่งในซีรีส์รอกที่มีอายุมากที่สุดในโลก และแค่นี้ยังไม่แปลกนะครับต้องรู้ด้วยว่าตลอดระยะเวลาที่ยาวนานของ Ambassadeur เนี่ย มันแทบไม่เคยเปลี่ยนโครงสร้างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น body spool ตัวรอก และที่สำคัญคือชุดแต่งของมันถูกออกใหม่มาจนถึงตอนนี้ด้วย รู้หรือไม่ว่ารอกเก่าๆตัวนี้ มันยังเป็นรอกราคาแพง อันนี้ต้องเล่าเรื่องของผมผสมเข้าไปด้วย ครั้งแรกที่ผมได้ใช้เจ้า Abu Garcia Ambassadeur นี่ก็ผ่านไปเกิน 25 ปีแล้ว จนถึงในวันนี้ครับ ผมก็ยังเห็นรอกเจ้า Ambassadeur เนี่ย มันยังคงมีรูปร่างเหมือนเดิมทุกอย่าง จริงๆอ่ะ มันแทบจะเหมือนเดิมแม้แต่ภายในโดยเฉพาะรูปร่างของมันที่ดูวินเทจ ดูโบราณเมื่อเทียบกับรอกรุ่นใหม่ๆ ซึ่ง ออกมาเรื่อยๆ และแน่นอนครับน้ำหนักของมันก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเช่นกัน สำหรับนักตกปลาตีเหยื่อปลอมรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมต้องบอกว่าอาบูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในกรณีของ Abu Ambassadeur นะแต่ถ้าเกิดเป็นนักตกปลาพวกตกปลาหน้าดินอ่ะอาบูถึงเป็นรอกที่ยอดเยี่ยมมาก จะเป็นพวกเบอร์ 6,500 อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยเกี่ยวกับ Ambassadeur เนี่ยในเรื่องราคาต่อวัสดุบวกเทคโนโลยี เจ้าตัวนี้ครับ Ambassadeur ถือว่าเป็นรอกที่แพงเกินกว่าสิ่งที่ได้มาครับ เพราะว่ามันโบราณแล้วก็เก่า บางตัวเนี่ยมันราคา 7-8 พันอะไรประมาณนี้ครับ และหากถามว่าทำไมมันถึงขายได้และอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้ว่ามันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากเลย ถ้าตอบตามความคิดผมนะก็เพราะว่าถึงมันตั้งราคานี้มันก็ยังขายได้อยู่ดีครับ เพราะว่า Abu Garcia Ambassadeur เนี่ยเป็นรอกที่มีคุณค่าทางจิตใจมาก มีหลายรุ่นที่เป็นรอกงานสะสมที่หาซื้อไม่ได้ง่ายๆครับบางรุ่นเนี่ยมันจะ หาได้จากการประมูลเท่านั้นก็มี ซึ่งบางตัวเนี่ยราคา 3-4 หมื่นเลยนะ ไม่ใช่ถูกๆเลย แถมในกรณีของพวก Ambassadeur ตัวเล็กๆเนี่ยยิ่งแพงครับ เพราะว่ามันเป็นรอกที่ใครๆก็หากัน มันเป็นรอกที่ดูเหมือนจะเข้ากับการตกปลาในรูปแบบที่เรียบง่ายอย่าง Stream Fishing เอาจริงๆรอกตัวนี้ครับ มันไม่ได้เป็นรอกกันน้ำด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้กลัวน้ำ เพราะชิ้นส่วนที่เรียบง่ายของมัน มันเป็นรอกที่เที่ยงตรงแล้วก็เชื่อใจได้ครับ แม้จะมีน้ำหนักมากก็ตามเมื่อเทียบกับรอกสมัยใหม่ เอาล่ะมาสรุปกันสักหน่อย เจ้า Abu Garcia Ambassadeur เนี่ยแม้จะเก่าโบราณ แต่มันก็ยังสามารถก้าวผ่านกาลเวลามามากกว่า 70 ปี โดยปัจจุบันเนี้ยอาบูมีฐานการผลิตอยู่ในหลายประเทศครับ แต่ว่าซีรีส์ Ambassadeur ส่วนใหญ่จะระบุว่าผลิตที่สวีเดนเท่านั้น และในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา Abu Garcia เข้ามาทำตลาดในญี่ปุ่น จนประสบความสำเร็จในรอกและอุปกรณ์ตกปลารุ่นใหม่ๆหลายรุ่น แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยมี Abu Garcia หลายรุ่นนะครับที่ไม่ได้ผลิตโดย Abu Garcia จริงๆ มันผลิตโดยการเหมือนกับการซื้อลายเส้นนะครับ ซึ่งจะผลิตในประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆ แล้วมันจะไม่ปรากฏในเว็บไซต์หลักของ Abu Garcia ในทุกประเทศเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะยังไงก็ได้ของคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็ราคาถูกด้วย เอาล่ะสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ